ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ครับที่เดียระดาษเต็มคันแท่หน้าอยู่ครับพี่น้องครับ นั่นก็คือการกำจัดวัชพืช
หลกหญ้าจงเจริญไหมค่ะ
ลกหญ้าจงเจริญ
แม่นค่ะ
เอาซื้อหญ้าที่นี่
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับสำหรับการลกหญ้าของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับนี่
แม่น
เอาบัดนี้สีของต้นเขากับหญ้ามันคือกันบัดนี้เฮาฮู้จังได
คือหญ้านี่มันสิเป็นปลายแหลมค่ะปลายมันบ่กับปลายเขาบ่คือกันไหมค่ะ
นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
นั่นแหละเห็นบ่ต้นต้นมันนี่สิสูงกว่าจงเจริญค่ะ
โอ้อยู่ในพื้นที่แถวบ้านมะคานี่เอื้นว่าจงเจริญเนาะ
ยากามือเท่านั้นสิปราบได้
หลังจากที่เพิ่นทำการลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ทำการโยนขึ้นมานะครับทั้งคันแท่หน้านะครับลักษณะของหากนี่ก็คล้ายๆกับต้นเขานะครับคำว่าหญ้าจงเจริญเนี่ยมันมีที่ไปที่มาแบบใดนะครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับแต่ละมื้อก็นำเอาเกษตรความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องไปกันเป็นประจำนะครับครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับพุ่นครับสำหรับทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนะครับครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาเว้าจากเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพี่น้องครับนี่นี่ครับที่เดียระดาษเต็มคันแท่หน้าอยู่ครับพี่น้องครับนั่นก็คือการกำจัดวัชพืชนะครับของพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในพื้นที่ของเฮาเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนี่เบิ่งสำหรับอ่าให้หน้าของเฮาครับหลังจากที่สามแล้วครับแล้วก็หว่านปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลปรากฏว่าตอนนี้อุ้ยครับงามคักปัญญังครับแตกกอดีนะครับสำหรับมื้อนี้ครับทีมงานเพิ่นก็เลยมาซอยนะครับในการปราบวัชพืชนะครับนั่นก็คือการลกหญ้าครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับทีมงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ากำลังเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ หลกหญ้าจงเจริญไหมค่ะ
ลกหญ้าจงเจริญ
แม่นค่ะ
เอาซื้อหญ้าที่นี่
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับสำหรับการลกหญ้าของเพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่เอาบัดนี้สีมันคือกัน
แม่น
เอาบัดนี้สีของต้นเขากับหญ้ามันคือกันบัดนี้เฮาฮู้จังไดว่า อันใดเป็นเขาอันใดเป็นหญ้าครับ
ค่ะ คือหญ้านี่มันสิเป็นปลายแหลมค่ะปลายมันบ่กับปลายเขาบ่คือกันไหมค่ะ
ปลายเขากับปลายหญ้าสิแตกต่างกันออกไป ส่วนปลายหญ้าสิเป็นจังไดครับ
แม่น มันแหลมค่ะ
โอ้มันแหลมๆเนาะครับนี่
มันแหลมแล้วมันก็ยาวกว่าเขา
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่นี่ครับลักษณะของอ่าปลายหญ้านะครับมันสิแหลมก็ปลายเขานะครับนี่ความแตกต่างกันอีกบ่นอกจากไปสีสีมันสิเป็นจังได
สีมันค่ะสีมันนี่แม่น สีมันสิจางกว่าสีเขาค่ะ
สีมันสิจางก็สีเขาหูเองไงว่ามันจาง
มันจางไหมค่ะสีสีเขามันสีเขียวกว่านี้
โอ้มันสีซีดๆเนาะ
แม่นอันนี้มันสี
มันสีสีอ่อนๆ
สีอ่อนลงกว่าเขา
โอ้แต่
แล้วมันก็สีสูงขึ้นกว่าเขา
โอ้ครับ
นี่เนี่ยมามองเห็นเนี่ยสิรู้เลยมันเป็นหญ้านี่
โอ้ โอ้นี่นี่นี่
อืม
โอ้มันมันหมายถึงว่ามันนี่สูงก็เขาวันเถอะ
แมนแมน
โอ้นี่นี่ยกตัวอย่างตรงนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่เป็นบ่นี่
นั่นเออ นั่นสีมันก็จางกว่าเขาพอ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่
น่ะ
อืมนี่ นี่แมันบ่
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
นั่นแหละเห็นบ่ต้นต้นมันนี่สิสูงก็เขา
นี่ลักษณะของหญ้าเนาะครับเนาะ หญ้านี่คือลักษณะของหญ้ากับเขานี่ครับมีความแตกต่างกันแบบใดหนึ่งคือ
จงเจริญ
อ่าสีของหญ้ามันสีจางก็สีของต้นเขานะครับและนอกจากนั้นนี่
สูงก็เขา
มันนี่สูงกว่าเขาเนาะโอ้ก็ย้อนก็ย้อนเอาง่ายนะครับเพราะว่าลักษณะมันมีความแตกต่างบัดนี้ก็เลยสอบถามเจ้าว่า ซื้อหญ้านี่คือซื้ออย่างเนาะครับเนาะ
ว่า จงเจริญค่ะ
โอ้อยู่ในพื้นที่แถวบ้านมะคานี่เอื้อนว่าจงเจริญเนาะแต่ว่าในพื้นที่ของพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในพื้นที่อื่นๆบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นหรือว่าภาคอื่นๆนะครับเอื้อนว่าอย่างเนาะนะครับฝากคอมเมนต์นะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้รับทราบนำนะครับว่าเพิ่นเอื้อนว่าจังไดแน่เนาะครับเนาะ
จงเจริญหญ้านี่มันสิขาบ่ตาย
งานนี้สิขาบ่ตาย
เพราะว่ามันเป็นพืชใบแหลม
โอ้ครับ
มันมันเป็นพืชชนิดเดียวกับเขาพ้นใบแหลม
ครับ มันมันเอา เอา
ถ้าสมมติว่าขาขาหญ้านี่ตายเขาก็ต้องตายน้ำเพราะว่ามันพืชชนิดเดียวกัน
โอ้เป็นพืชชนิดเดียวกันพืชตระกูลเดียวกัน
ใช่ ใช่
เออ
ยากามือเท่านั้นนี่ปราบได้
เอาจึงเป็นที่ไปที่มาครับพี่น้องครับ ก็เลยให้ทีมงานครับแฮปปี้ทีจ็อบเฮานะครับมาซอยในการลกหญ้าหรือว่าดึงหญ้าออกจากนาปังของเฮานะครับพี่น้องครับโดยบ่ใส่สารเคมีนะครับโดยบ่ใส่สารเคมีโดยบ่ใส่สารพิษนะครับเนาะในการปราบวัชพืชนะครับแบบนี้นะครับเนาะตอนนี้ครับพี่น้องครับกสิมาลุยกันต่อครับพร้อมกับทีมงานเนาะ เอาตอนนี้ก็ลุยกันเลยครับผม ครับนี่พี่น้องครับนี่หลังจากที่เพิ่นทำการลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ทำการโยนขึ้นมานะครับทั้งคันแท่หน้านะครับเพื่อเพื่อเสียมันตายครับมันบ่สามารถสิเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับเนื่องจากว่า เออมันสิถือแดดถือหยังต่างเนาะก็สิตายไปในที่สุดเนาะครับนี่เอาบัดนี้มาเบิ่งกันชัดๆนี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่โอ้ยนี่นี่หากเนาะ ก็ย้อนละเนี่ย โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่หากยาวปันยังครับนี่ ซึ่งลักษณะของต้นนะครับลักษณะของหากนี่ก็คล้ายๆกับต้นเขานะครับ จังที่ทีมงานเพิ่นบอกจาครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับเนาะ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแต่ละพื้นที่นะครับ ของการเอ่อเอิ้นซื้อนะครับของหญ้า ชนิดนี้นะครับในแต่ละพื้นที่นะครับก็เอิ้นมีความแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าในพื้นที่ของ บ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเพิ่นเอิ้นว่า
จงเจริญ
เพิ่นเอิ้นซื้อหญ้านี่ว่าจงเจริญว่าซั่นว่าซึ่งคำว่าจงเจริญนี่มีที่ไปที่มาแบบใดบุนะครับ
เพราะว่ามันงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือต่อไปหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกสิได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับว่า คำว่าหญ้าจงเจริญนี่มันมีที่ไปที่มาแบบใดนะครับเนาะ เอาสำหรับท้ายสุดคลิปมื้อนี้นะครับก็ขอกำลังใจจากพ่อพี่น้องป้องไปนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ให้มีกำลังแรงใจนะครับในการเฮ็ดคลิปดีๆนะครับแบบนี้นะครับมาฝากพี่น้องป้องไปกันเนาะครับเนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โอ้ยหญ้าจงเจริญเพิ่นไหมครับอืมโคตรแท้นี่ไหม